ถ้าคุณคือผู้หญิง สี่สิบ อัพที่มีอาการเหล่านี้ค่ะ ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน นอนหลับยาก หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก ตื่นแล้วนอนหลับต่อไม่ได้ ช่องคลอดแห้ง แสบ คัน จนถึงมีปัญหาการอักเสบ มีเพศสัมพันธ์แล้วมีอาการเจ็บ เริ่มมีปัญหาครอบครัว ผิวหนังเริ่มรู้สึกว่าแห้ง เริ่มรู้สึกเหมือนมีแมลงไต่ รู้สึกเหมือนมีไฟช็อต มีอาการปวดตามข้อ ชาปลายมือปลายเท้านะคะ เริ่มมีปัญหาทางด้านอารมณ์นะคะ หงุดหงิด วิตกกังวล หดหู่ ซึมเศร้า หรือรวมถึงเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย อาการเหล่านี้ค่ะ มันเป็นอาการบ่งบอกว่าฮอร์โมนของคุณลด แต่มันไม่ใช่แค่เราปรับแค่ฮอร์โมนแล้วมันจะดีขึ้น มันยังต้องปรับหลาย ๆ ส่วน จริงอยู่ประเด็นหลักค่ะ การปรับฮอร์โมนเป็นส่วนสำคัญ เพราะทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สารสกัดที่มีงานวิจัยในมนุษย์รองรับว่าสามารถแก้อาการวัยทองเนี้ยได้ สิบ ประการ มีการใช้มามากกว่า สิบ ปี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกก็คือตังกุยเกาหลี ตัวนี้คือปลอดภัย ไม่มีการเสี่ยงต่อการเกิดหัวใจ มะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งมดลูก ที่วันนี้ Estella Pro ค่ะ ได้รับผลตอบรับที่ดี มันไม่ใช่แค่เราเลือกสารสกัดตังกุยเกาหลีที่ตอบโจทย์เรื่องการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนและปลอดภัยมาเพียงแค่ตัวเดียว มันยังคือส่วนผสมอื่นๆ มาผสมผสานกันแล้วเสริมฤทธิ์ทำให้แบบสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่เข้าใจผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงเข้าใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตัว Bacillus coagulans เป็นจุลินทรีย์ตัวดีนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่ทนมากๆ มีงานวิจัยว่าช่วยลดอาการช่องคลอดอักเสบได้ ถัดมาคือ L-theanine ตัวนี้เราก็เป็นเกรดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา สกัดจากสมุนไพรหลายชนิด คาโมไมล์ lemon balm passion flower hop แล้วก็ valerian ตัวนี้ปรับสารสื่อประสาทในสมองให้อยู่ในระดับ alpha wave ทำให้เราผ่อนคลาย เวลาหลับก็หลับสบาย ไม่เครียด ถัดมาค่ะ คือ Avocado Oil แล้วก็ Evening Primrose Oil สองตัวนี้เข้ามาเพื่อเน้นเรื่องผิวโดยเฉพาะ เกรดนำเข้าจากเยอรมัน มาช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันฟู มันมีน้ำมีนวลขึ้นมาไม่เหี่ยวแห้งแบบที่เราเคยเป็น ถัดมาค่ะแมกนีเซียมออกไซด์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ตัวนี้ค่ะช่วยเสริมทั้งการนอนหลับ ช่วยเสริมทั้งการปรับสมดุลฮอร์โมน ถัดมาค่ะคือวิตามิน B รวมวัตถุดิบที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา วิตามิน B เหล่านี้ค่ะจะช่วยบำรุงปลายประสาททำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องห่วงนะคะ วิตามินนี้เป็นวิตามินที่ไม่มีการสะสมค่ะ วิตามินนี้ละลายในน้ำนะคะ สามารถขับออกได้ทางปัสสาวะ นอกจากนี้มาตรฐานการผลิตเกรดส่งออกยุโรปกับอเมริกา ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี มาตรฐานอาหารปลอดภัย เรารวมทุกความใส่ใจของมาตรฐานสูงเอาไว้ในผลิตภัณฑ์ Estella Pro แล้ว จึงไม่แปลกเลยที่เรามีเสียงตอบรับกลับมาอย่างล้นหลามแบบนี้ ขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เลือกใช้ Estella Pro มั่นใจได้เลยว่าสุขภาพของคุณจะดีไปยาวๆแน่นอนค่ะ